พี่น้อง มื้อนี้ได้ เบี้ย ผักใบเลื่อย หรือว่าผักชีฝรั่งหรือว่าภาษาบ้านเฮาก็ผักหอมเปรย์ ได้มา สิได้อยู่ดอก กล่องนี่ล่ะพี่น้องจ้า นางนอนคือติดกันมากสิ กำลังสิมาเอาลงกล่องพี่น้อง เฮ็ดเองสิมาก่อนจ้ะพี่น้อง ลงกล่อง <coughs> อันนี้ได้สองอาทิตย์แล้วพี่น้องจ้ะ บ่ทันได้สองอาทิตย์ ประมาณสิบมื้อ กล้องนี่พี่น้อง เบิ่งหากเพิ่น กล้องนี่ประมาณสิบมื้อนี่แหละจ้ะคันคันจำบ่ผิดเด้นี่เอาลง ลงวางฝนตกท่านได้ถึงสิบมื้อไป หลังจากที่ว่า หลังจากที่ว่าเบี้ยน้อยๆจังซี่นะพี่น้อง เบี้ยน้อยๆจังซี่ เอามาใส่ ปุ๋ย เอ บี เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งหากเพิ่นกำลังยังถึง นี่กล้องพี่น้อง แต่ก่อนกะเอาลงใหม่ๆกับเบี้ยน้อยๆจังซี่ล่ะพี่น้องเบี้ยน้อยๆจังซี่ล่ะ เอาลงใส่จังซี่เนาะ เฮ็ดจังซี่แล้วก็ลงใส่หู มีหูของเพิ่น ซี่แล้วนี่พี่น้องเฮ็ดจังซี่ล่ะ ผักกาดกระจ่อน อันนี้ก็เอาลงหมู่บ้านนี่พี่น้อง ในกล่องนี่ก็เอาลงหมู่บ้านนี่ กล่องนี่เอาลงหมู่บ้านนี่ มีเวลาก็เอามามาเอาลงที่ละกล่องละกล่องนะพี่น้อง เพราะว่าย่ามว่างจากหลาน เอาลงมือละกล่อง อันนี้ก็เจาะหูไว้คือกัน ก็สิมีแนวลงอยู่แห่งเตรียมไว้ ว่างมือใด ให้มาเฮ็ดเนาะพี่น้อง ว่าง ว่างจากลูกจากหลานพี่น้อง ว่างจากลูกจากหลาน สิได้มาเอาลงกล่อง ไปขาย เพื่อมาถามสื่อเขาเขาก็ถามหาตามนี้แหละพี่น้อง ถามหาผักชีฝรั่ง กับผักชีไทยผักชีอันนี้เฮานี่แหม่ต้นหอมผักชีเนี่ยโอ้ยอันต้นผักชี ผักชีเฮานี่ ว่านขึ้นยากพี่น้อง ว่านสามสี่ซองแล้ว ขึ้นซองละต้นสองต้นพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังใด อยากได้อยู่เด้ อยากได้มาปลูกมาหว่านอยู่ นี่ก็เป็นเบี้ยน้อยๆจังซี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ สิมาใส่ฟองน้ำห่อ ห่อสิจ้ะ ใส่ฟองน้ำห่อ ก็สิงัดกันแบบนี้นะพี่น้อง ไปเป็นยุ่งสิ ลงกองเลย เสียวลงกองเลยจ้ะ แบบนี้แหละ เท่านี้แหละจ้ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมันขึ้นงามๆอีกที่หนึ่งจังสิ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกที่หนึ่งนะจ๊ะบ๊ายบาย